สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสองคนเรานะฮะ กับช่องดำ Channel นะฮะ วันนี้เราจะพามาดูเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่นะครับ ยี่สิบสาม ไร่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะครับ สี่เหลี่ยมเลย นะครับอ่ะ
안녕하세요 หญิงส่งนะคะ วันนี้เราจะพามาดูพื้นที่นานะคะ ยี่สิบสาม ไร่ นะคะ อยู่ติด เขตหนองราชวัฒน์กับหนองผักนาคนะคะ ทางเดินเดินเข้ามานี่จะเป็นเส้นของหนองสังทองนะคะ ตำบลสามชุกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวจะพามาดูพื้นที่ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าดูทำเลแล้วเออมันน่าซื้อน่าอะไรก็ติดต่อทางดำ Channel ได้เลยนะคะ
ไป
มาดูค่ะ พื้นที่จากถนนนะคะ ติดถนนนะคะ ไม่ได้ผ่านทางทุ่งนาของใครนะคะ ติด
เนี่ยสีเนี่ยครับพื้นที่สีแดงๆนี่คือทางนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพามาดูหลักเขตที่ ที่นู่นครับหน้ารถกระบะนู่นนะฮะ อันนู้นหลักเขตอันหนึ่ง
อันนี้นะคะเขตเขตของคือที่เป็นต้นไม้นะคะ
นู่นครับ เลี้ยวมาเลยครับ
เขตแดนระหว่างพื้นที่นะคะ เป็นทุ่งนานะคะ มีแถวนี้ก็มีปลูกแตงก็มีนะคะ ปลูกแตงมันสำปะหลังก็มีนะคะ ข้างหลังของพื้นที่จะมีทุ่งนาก็มีนะคะ ท่าทางจะมีน้ำนะคะ อันนี้เดือนเดือนของเดือนกุมภาไม่ใช่หน้าฝนนะคะ แต่เขาก็ยังสามารถทำเกษตรกรรมได้นะคะ นี่เลยค่ะ เราให้ดูเขตแดนของมันนะคะว่าเป็นยังไง ยี่สิบสามไร่นะคะ ยี่สิบสามไร่นี้จะขายยกแปลงเลยนะคะ เราก็จะมีบ่อกักเก็บน้ำนะคะ บ่อเก็บน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะคะ ตามมาค่ะ ไป แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ นี่โนสต็อปก่อน